ครับผมก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องช่างติ๊กโมเดลเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองเอาคุณปู่นะครับ มาใส่หินดูนะครับ หินตัวนี้ผมชั่งเสร็จแล้วนะครับ ชั่งได้3 กิโลนะครับ นี่ครับ ใส่ถุงมาเรียบร้อยแล้วครับ ก้อนหินนะครับนี่ ใส่กันเลยครับ มาดูว่าจะใส่กันหมดนะครับ3 กิโล คุณปู่ของเราจะไหวไหม เดี๋ยวหาอะไรล็อกฝาท้ายก่อนนะครับ เป็นต้นยาแล้วกัน ล็อก ฝาท้ายก่อน นี่ครับ3 กิโลครับผมชั่งในตราชั่งเมื่อกี้นะครับ3 กิโล โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หนักนะครับเนี่ย3 กิโลสำหรับรถกระดาษนะครับโมเดลกระดาษของ ช่างติ๊กเนี่ยถือว่าหนักนะครับเห็นขนาดนี้ ช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันครับศรีสะเกษ โอเคครับหมดแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวช่างติ๊กจะลองแขนดูนะครับ โอ้โหหนักมากเลยนะครับ โอ้3 กิโล หนักนะครับเนี่ย แคสซีบางด้วยครับคุณปู ยังไม่ได้เคยขนดินเลยนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ นี่ครับแคสซีเขาจะเล็กอยู่นะครับนี่ แต่ผมซับรองดำเข้าไปนะครับชั้นหนึ่ง เพิ่มความแข็งแรงครับให้เขา งูใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวจะลองยกดำให้ดูกันนะครับ งูหนักใช้ได้นะครับ จะหักไหมเนี่ย จงอางนี่ตรงนี้ครับจะหักไหมเนี่ย เอาลองดูสิ เดี๋ยวครับขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงครับหัวมันขึ้นด้วยครับ หัวคุณปูขึ้นด้วย นี่ครับเอา ปูหนักครับหนัก3 กิโล 2 ขีดครับ นี่ตั้งอยู่ไหมเนี่ยคุณปู วูหนักครับนี่ หินก้อนใหญ่ไม่ยอมลง นี่ครับ ยกดำได้สูงมาเลยนะครับคุณปู ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับคัสซีเล็กนิดเดียวครับรถดำคันอื่นผมว่าคัสซีผมทำหนากันนะครับคุณปูผมทำ คัสซีครับผมหวังว่าผมซับเอาอันนี้ครับซับไปก็แข็งแรง3 กิโลนะไม่ใช่น้อยๆนะครับหนักนะครับ เหมือนปลาช่อนตัวใหญ่ๆ3 ตัวนะครับนี่ ไม่ยอมลงหินก้อนใหญ่ นี่ ก็ถือว่า ใช้ได้ครับคุณปู่เรา ยังไม่ได้ไปเข้าทีมนะครับตอนนี้ผมยังอยู่ที่ทำงานอยู่นะครับ ยังไม่ได้เอาไปเข้าทีมอยู่บ้านเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บางขุนทองช้าง ก๋วยเตี๋ยว หลายคนสงสัยนะครับ ว่าผมเอาอะไรทำแบตเตอรี่นะครับ บางทีก็เป็นกล่องแม็กนะครับ นี่กล่องสเตปเปิลนะครับ นี่บางทีก็เป็นยางลบนะครับ นี่ครับผมใช้ยางลบนะครับ ทำแบตเตอรี่ ส่วนพวกนี้นะครับที่ กระบอกดำอะไรอย่างนี้ผมก็ใช้เป็นกระดาษนะครับ กระดาษม้วนเอานะครับ ประมาณนี้ คุณปู่ คุณปู่ คุณปู่หม้อใหญ่ กระบะมิเนียม สอบผ่านครับคุณปู่ครับ รับเข้าสู่ทีมงาน